สวัสดีครับผม พบกับเราพังสมหญิงพังส้มโอครับ วันนี้พาน้องสมหญิงมาอาบแดดครับ โอ้ น้องสมหญิงเรานอนอาบแดดครับวันนี้ เย็นสบายเลย โอ้ น้องสมหญิงเรามาอาบแดดครับ เมื่อวานอาบน้ำ เล่นน้ำ วันนี้อาบแดดก่อนครับ ค่อยอาบน้ำครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ น้องสมหญิงเรา อาบแดดครับวันนี้ น้องสมหญิงเราอาบแดดเลย ร้อนไหมครับ ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่า 5 โมงแล้ว น้องสมหญิงเราอาบแดดครับวันนี้ สบายใจเลยครับวันนี้ โอ้ สุดยอดเลยครับ เจ้านาย ไม่มีอีกแล้ว อาบแดดแบบนี้ครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวจะอาบแดดให้ครับ อ้าว เดี๋ยวเอาไปถูครับ ค่อยถู ถูให้มันยังมีกลิ่นครับ เอาดินทรายถูก่อน ค่อยให้มันดำครับ อ้าว สบายเลยครับ <laughs> น้องสมหญิงเรา อาบแดดครับ อย่าเพิ่งหลับนะครับ ให้อาบแดดเฉยๆนะครับ อาบแดดครับ พี่ส้มโอเราไม่อาบแดดเลย ให้แต่น้องสมหญิงมาอาบแดด อาบน้ำอยู่นี่แหละ พี่ส้มโอก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ กินหญ้าอะไรโยนเรียบร้อยแล้วครับ อ้าว เดี๋ยว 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 อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับเจ้านาย โอ้ เสียงหน่อยเร็ว เสียงหน่อยพี่สมหญิง เสียงหน่อยครับ ทักทาย FC หน่อย เสียง เสียงหน่อยเร็ว เสียง ไม่มีของกินนะครับ FC ยังไม่ได้ส่งมาให้เลย เดี๋ยวรอให้ FC ส่ง ส่งกล้วยกับแอปเปิลมาให้กินครับ น้องสมหญิงเรา ยังไม่ได้กินเลยครับ กับพี่ส้มโอเรา รอ FC ใจรอผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ครับ ตอนนี้ก็นอนให้ดูก่อนครับ อ้าวขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อ้าวพี่สมหญิงเราขึ้นแล้วนอนลงอีก นอนรับ หรือไม่เอา <laughs> หรือไม่เอาครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม อ้าวขึ้นแล้ว ยังไม่อยากจะลุกอีก ทำยังไงครับ จะลุกหรือไม่ลุกครับ เดี๋ยวจะพาลงอาบน้ำต่อครับ อาบแดดก่อน อ้าว บรรยากาศยามเย็นครับผม อ้าวอ้าวแฮ่ อ้าว บรรยากาศยามเย็นครับ นี่ครับ เป็นหมู่บ้านของฟานช้างเองครับเป็นหมู่บ้านศาลาครับ เอาหนึ่งสมหญิง จะเป็นบรรยากาศยามเย็นครับสวยมากครับผม ถ้าน้ำเยอะๆก็จะไม่มีทรายครับท่วมหมดเลยครับแถวนี้ ครับบรรยากาศยามเย็นครับเดี๋ยวจะพาน้องสมหญิง อาบน้ำต่อครับเนี่ยอาบตรงนี้ครับเนี่ย เป็นน้ำมูลครับเอาหนึ่ง จะให้เอา จะอาบน้ำให้ดูก็ไม่มีใครถือกล้องให้ครับผม เดี๋ยวดูแค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูทางกลับบ้านของฟันช้างเอง แบบธรรมชาติมี กลางทุ่งนา เขียวสวยครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูครับผมเดี๋ยวจะพาน้องสมหญิงอาบน้ำก่อนครับ เดี๋ยวจะพาลงสมหญิงลงน้ำก่อน ครับ นี่ครับ พาน้องสมหญิงกลับบ้านครับผมในทางกลับบ้านของ พี่สมหญิงเราครับ ทางกลับบ้านครับนี่จะเป็นบรรยากาศ ของ ทุ่งนาครับบรรยากาศของบ้านควานช้างเองครับผม นี่ครับสวยครับ ครับ โอ้สวยมากเลยครับ เป็นบ้านของควานช้างเองครับเนี่ย หลังที่จากพาสมหญิง อาบแดดเสร็จอาบน้ำเสร็จก็ได้กลับบ้านก็นี่ทางกลับบ้านก็จะมี ประมาณนี้ครับจะมีทุ่งนาเขียว เขียว สวยมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ทางกลับครับ ขี่บนหลังช้างครับบนคอช้างครับถ่ายครับ ไม่มีใครถ่ายให้ครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม บรรยากาศยามเย็น วันนี้สีดอทองคูณไม่ได้มา แล้วก็น้องพลอย แล้วก็น้องปุ้มปุ้ยก็ไม่ได้มาครับ มาตัวนี้ตัวเดียวครับ มาเชือกเดียวครับวันนี้ ใช้เดียวเลยวันนี้ อ๋อ เนี่ยครับ บรรยากาศยามเย็นครับ กลางทุ่งนาครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นประมาณ 5 โมงครับ ประมาณนี้ครับ จะกลับบ้านครับ เวลานี้ครับ นี่ครับ ที่บ้านศาลาครับผม สมหญิงก็อาบแดด อาบนอน อาบแดดเสร็จก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็จะเดินกลับบ้าน ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ เป็นบ้าน สวยมากครับผม อากาศบริสุทธิ์ดีครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี วันนี้ฉายเดียวครับ มาแค่เชือกเดียวครับ อีกสามเชือกไม่ได้มา น่าจะมาพรุ่งนี้มั้ง วันนี้ก็ไม่ได้มาครับ มาเชือกเดียว มาน้องส้มโอ พามาอาบแดด <laughs> พาน้องส้มโอมาอาบแดดครับ วันนี้ อาบแดดเสร็จก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็เดินกลับบ้านครับ ถ่ายบนคอช้างครับผม นี่ครับ สวย สวยมากครับ สองข้างทางครับ สองข้างทางจะมีทุ่งนาครับ อากาศบริสุทธิ์ดีครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ฝนไม่ค่อยตกครับ ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ ก็จะแล้งๆ หน่อย <laughs> สมหญิงกลับบ้าน ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยครับ พังสมหญิง พังส้มโอครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ